Honda CR-V ครับ คันนี้ไมล์แค่ 71,000 กิโลครับ ไมล์น้อยสุดๆเลย ราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะมาก วันนี้ผมพาพี่มารับชมทุกจุดครับ เหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองครับ ผมจะพารับชมคันนี้ Honda CR-V 2.4e ครับ ตัว Minor Change ปี 2021 เลขไมล์แค่ 71,000 กิโลนะฮะ สภาพสวยทั้งคัน สีขาวมุก ราคาถูกมาก ถูกที่สุดในบริษัทเพชรยนต์วันนี้ผมฟันธงมาให้นะฮะ แถมยังไมล์น้อยกว่าด้วยนะครับ ใครสนใจนะ ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ 2.39 สูงสุด 3.89% พี่ ฟังไม่ผิดครับ 3.89 เพราะที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะ บอกเลยว่าดอกเบี้ยนี้นะฮะมีจำนวนจำกัดนะ มีเวลา จำกัดนะพี่นะ ใครสนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ 2 เกรด A by ปานเพชรยนต์ฮะ วันนี้นำรถที่เพิ่งชงเสร็จครับ มานำถ่ายเสนอให้พี่ได้รับชมกัน คันนี้เป็น Honda CR-V 2.4e นะครับ ได้เป็นตัวรองนะพี่ รถ 7 ที่นั่งโฉม Minor Change ครับ ปี 2021 ครับ รถสวยพร้อมใช้ ได้สีขาวมุกแบบนี้เลยนะฮะ สวยมากนะครับ ราคาดีด้วย หายจากป้ายแดงไปเกือบครึ่งนะ ใครที่อยากได้รถ 7 ที่นั่งเป็นไทยรถครอบครัว SUV ไปใช้งานช่วงล่างนิ่มๆเนี่ยฮะ บอกเลยความหรูหราอยู่ในคันนี้แล้ว ความ luxury อยู่ในคันนี้พี่ท่านใดที่สนใจนะครับ รีบเข้ามาจับมาจองได้นะ รถนี้คันนี้สวยจริง สนใจทักหาผมได้โดยตรงครับนะฮะคันนี้ผมจะพาพี่รับชมรถเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในความสะอาดสะอ้านนะครับ โครงสร้างห้องเครื่องแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ พี่ท่านใดที่มองหารถไว้ใช้งานสักคันมาที่เพชรยนต์จบแน่นอนมาหาปานครับปานเพชรยนต์ครับบอกเลยว่าการบริการหลังการขายดีเยี่ยมนะฮะที่สำคัญผมมีตรวจเช็ครถกับศูนย์บริการศูนย์มาตรฐานไทยพลัสให้ด้วยนะครับเป็นมาตรฐานไทยพลัสเลยนะฮะและคันนี้ Honda CR-V 2.4e เนี่ยเอามานำเสนอให้พี่ๆเนี่ยบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับห้องเครื่องสวยนะครับเลขไมล์เนี่ย70,000ไมล์น้อยจริงนะครับสนใจติดต่อหาผม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีครับผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 แอดไลน์ PARNPI 1992 ครับยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะ อยู่กับผมนะฮะต้องเอารถดีๆ สวยๆ มาให้พี่ได้รับชมกันอยู่แล้วนะครับ คันนี้ Honda CR-V ครับ 2.4 ตัว E ปี 2021 ครับโฉม Minor Change ราคาขาย 799,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 12,900 บาท 13,000 ประมาณนี้ครับนะฮะและได้เป็นสีขาวนะรถสวยมากๆ ถูกที่สุดแล้วในบริษัทเพชรยนต์และเลขไมล์แค่ 70,000 ไมล์น้อยจริงๆครับไม่อยากให้พลาดกันนะฮะผมมีตรวจเช็คศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างยางนะครับรวมถึงระบบเกียร์รวมถึงแอร์รวมถึงนะฮะห้องเครื่องนะฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แบตเตอรี่เช็คให้หมดนะฮะตรวจเช็ครถให้274รายการกับศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ครับนะครับเป็นศูนย์มาตรฐานของเพชรยนต์เองนะฮะไทยพัฒน์เพชรยนต์เองนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นเพชรยนต์ออกให้หมดนะฮะบอกเลยว่ารับรถไปคุ้มค่ามากๆนะครับใครที่หา CRV ไว้ใช้งานสักคันอยากได้ไมล์น้อยๆผมแนะนำคันนี้ตอบโจทย์สุดๆไมล์ 71,000 กิโลราคา 799,000 บาทหายจากป้ายแดงไปเกือบครึ่งสนใจรีบทักมารีบมารับชมรถ7ที่นั่งคันนี้มาดูรายละเอียดตัวรถกันครับคันนี้ Honda CR-V 2.4e นะครับโฉม Minor Change ปี 2021 เลขไมล์ 71,000 กิโลราคาขาย 799,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 12,900 บาท 13,000 บาทประมาณนี้เหลี่ยมสันคมนะฮะรายละเอียดตัวรถเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะฮะไฟหน้าได้เป็น LED ครับตัวนี้สวยมากนะฮะมีไฟ Daytime Running Light นะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างกลางวันเนาะก็คือจะมีไฟ เลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันอยู่แล้วนะครับรูรังผึ้งใหญ่ๆครับโฉม Minor Change เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนเป็นรูรังผึ้งใหญ่ระบายความร้อนได้ดีครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ครบแบบนี้นะฮะด้านข้างครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดแบบนี้ครับไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กสวยๆ two-tone ปัดเงาครับขนาด17นิ้ว ร่องลึกจะเป็นสีดำนะฮะยางเนี่ยเป็นยางปี24มาให้แล้วเฉพาะยางเนี่ยเราเปลี่ยนให้ก็เกือบ 30,000 นะฮะแล้วก็ตัวนี้มันมีพวกคิ้วกันรอยด้านล่างอ่ะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับมีทุกจุดนะครับกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ที่สำคัญมี Honda Lane Watch มาให้แล้วกระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะบนหลังคาครับไม่บุบไม่ลักยิ้มนะฮะแล้วก็กระจกแท้เดิมโรงงานครับจะต้องมีคำว่าตัว H นะฮะตัว H แบบนี้มือเปิดประตูเป็น keyless คู่หน้าครับแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ครับประตู4บานเนี่ยไม่มีเปลี่ยนมาจุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้านะครับตัวนี้ล้อแม็กด้านหลังไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาแน่นอนครับเป็น two-tone ปัดเงาแล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อมาให้แล้วนะฮะบนหลังคาตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin ครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบนะฮะไฟท้าย Full LED Light Guiding นะครับแล้วก็คาดเอวด้วยโครเมียมแบบนี้โลโก้ตัว H อยู่ตรงกลางครับโลโก้ CRV โลโก้ iVTEC ครับทะเบียน 4075 เนี่ยถือว่าสวยมากมีกล้องถอยให้ไฟทับทิมให้มาถึง2จุดเลยทีเดียวนะฮะเปิดด้านในครับเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เปิดง่ายๆครับเป็นไฟฟ้าโช้คขึ้นสุดลงสุดครับแล้วก็หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะตะเข็บต่างๆไม่มีแตกร้าวไม่มีรั่วซึมนะครับด้านหลังสามารถพับเรียบได้นะฮะตรงนี้ก็สามารถปรับระดับนะปรับระดับให้มันขึ้นสูงได้นะครับให้มันพับเรียบไปเลยขนของได้อีกประมาณ 800 ลิตรนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้ครับรถสวยพร้อมใช้นะครับก็ตัวนี้น่าใช้จริงนะครับฟันธงให้เลยนะจุดเชื่อมต่อด้านหลังครับแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กครับ two-tone ปัดเงานะฮะล่องลึกนะฮะไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาเลยสักจุดนะครับประตูสวยๆนะครับในเรื่องของกระจกมองข้ามไม่แตกนะฮะไม่แตกนะครับแล้วตรงนี้ก็นี่โลโก้ตัว H ชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้จะไม่มี lane watch นะเพราะว่า lane watch มันจะมีแค่ฝั่งของด้านผู้โดยสารฝั่งนู้นนะฮะมันเป็นมุมอับที่ผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับมันก็เลยเป็นแค่ฝั่งเดียวนะครับพี่ท่านใดที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อมานะครับ Honda CR-V 2.4e Minor Change ครับราคา 799,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 12,900 บาทรถปี 2021 ไมล์ 71,000 ไมล์น้อยจริงๆนะครับพี่ได้ไปยังไงก็คุ้มและได้เป็นสีขาวมุกครับพรีเมียมมากนะฮะพรีเมียมมากมาดูภายในนิดนึงครับตัวนี้นะครับออกแบบเป็นโทนสีดำล้วนๆเลยนะมีปุ่มปรับรถกระจกครับเป็น one touch 4 บานครับปุ่มพับกระจกไฟฟ้านะฮะปรับองศากระจกครับแล้วก็ central lock ปุ่มล็อกกระจกนะฮะมีเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ตัวเบาะเป็นเบาะหนังครับมีแอร์แบ็กอยู่ในเบาะแล้วนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครบเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะมีในเรื่องของนี่ เขาเรียกว่า สำเนาเขาเรียกว่า คอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้าแล้วก็มีข้างบนเนี่ยจะเป็นอันนี้นะฮะจะเป็นสคบนะครับคอนโซลหน้าเป็นแบบ soft touch นิ่มๆนะฮะสัมผัสแล้วนุ่มมือนะครับมี engine start ครับเปิดฝาท้ายด้วยด้านในไฟฟ้าแบบนี้นะฮะแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าเปิดฝาถังน้ำมันเป็นเบรกสวยๆครับนะฮะ Honda Lane Watch จะกดตรงนี้นะพี่นะจะกดตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู อ่ะนี่ สตาร์ทนะฮะในเรื่องของตัวนะครับ หน้าจอ MID เลขไมล์โชว์อยู่ที่ 71,444 กิโลถือว่าใช้งานน้อย อุณหภูมิความร้อนอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ น้ำมันยังมีอยู่นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำ ปุ่ม multifunction ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายครับ แล้วก็มี cruise control ให้ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็น Adaptive Cruise Control นะ แต่มีให้แล้วนะครับ ในเรื่องของหน้าจอครับ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ และมีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เลือกใช้นะครับ ใครอยากใช้แบบไหนใช้ได้เลยนะ แล้วก็ในเรื่องของ Air Digital Auto ครับ แยกอุณหภูมิมาให้ซ้ายขวา ชัดเจน ใครหนาวใครร้อนนะฮะ สามารถปรับได้นะครับ ปรับพัดลมตรงนี้ได้เลยนะ พัดลมเนี่ยจะรวมแต่อุณหภูมิแอร์เนี่ยแยกนะครับ ถัดลงมาด้านล่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ครับ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะ ด้านล่างอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ ช่องเสียบ USB ชาร์จแบตได้นะครับ ช่องเก็บของ ช่องเก็บแก้ว ช่องวางแก้ว ช่องเก็บของฝั่งนี้เยอะมากนะครับ คันนี้ช่องเก็บของเยอะจริงนะฮะ เก็บได้หลากหลายนะครับ กว้างมากนะฮะ แล้วก็ที่พักแขนนี่นุ่มๆเลย เป็นแบบ soft touch เบาะหนังเต่งๆตึงๆ มีแอร์แบ็กในเบาะครับ สวยมากนะครับ ถัดมาตรงนี้จะมีช่องเก็บของให้นะฮะตกแต่ง ด้วยสีดำแบบ piano black แล้วก็สีบรอนซ์นะฮะเป็นแบบลายกราฟิกนะฮะมีคู่มือสำเนารถอยู่ครบ เสา A ด้วยความเป็นสีเบจครับได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury และมีแอร์แบ็กอยู่ในเสาฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับมีแอร์แบ็กอยู่ในเสานะฮะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับคันนี้มีมาให้ม่านบังแดดครับมีกระจกส่องให้แต่ว่าไม่มีไฟส่องหน้าให้นะทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฝั่งที่ท่านใดถ้าอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อหาผมนะฮะโทรมาที่ 0825713369 ออปชั่นครบๆแบบนี้บอกเลยว่าได้ไปยังไงก็คุ้มเพราะเลขไมล์แค่ 70,000 กิโลนะครับเลขไมล์น้อยจริงนะฮะไมล์น้อยมากๆนะฮะท่านใดถ้าอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อมานะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูห้องเครื่องเสร็จเดี๋ยวดูโครงสร้างกันต่อนะครับนี่ด้านหลังกว้างๆครับมีช่องแอร์ตรงกลางให้นะฮะนอกเหนือจากแอร์กลางนะฮะแอร์ตอน3นี่กว้างมากนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยยันอักขระใดๆเบาะหนังตึงๆตึงๆเบาะสามารถปรับรถเลื่อนลงขึ้นได้นะแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะสวยจริงนะฮะ Honda CR-V 2.4 E ตัว Minor Change นะครับปี 2021 ครับเลขไมล์ 71,000 กิโลครับคันนี้ราคาขายนะฮะอยู่ที่นะครับ 799,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อน 12,900 บาทพี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มค่าเป็นตัวสีขาวไมล์ 70,000 หายจากป้ายแดงไปหลายแสนสนใจนะครับรีบเข้ามาติดต่อหาผมเลยผมปานเพชรยนต์นะโทรมาบอกว่าอยากคุยกับปานเพชรยนต์นะครับผมเดี๋ยวพารับชมเดี๋ยวเราไปดูหาห้องเครื่องกันเปิดเข้ามาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้าครับคันนี้เครื่องยนต์นะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรสภาพสวยเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คก็ดีนะตัวนี้ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับให้ดูกันแบบชัดๆไปเลยนะฮะแรงม้านะฮะคันนี้อยู่ที่ 173 แรงม้าเท่านั้นเองนะฮะดูแบบชัดๆไปเลยนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยนะฮะซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ผมตรวจเช็คเครื่องยนต์ให้นะครับตรวจเช็ครถให้274รายการกับศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์นะมีศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ตรวจเช็คช่วงลงช่วงล่างให้หมดเลยนะครับซื้อรถกับผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ด้วยนอกเหนือจากการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ถ้าเกิน2ปีผมเปลี่ยนให้ถ้า CC ไม่ถึงผมเปลี่ยนให้แต่ถ้า CC ถึงผมรับประกันให้3เดือนหัวน็อตฝั่งนี้นะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับสแตนเล่ชัดเจนนะฮะคานบนหม้อน้ำนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบเลยนะครับสแตนเล่ชัดเจนนะฮะนี่นะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนอยู่ครบแบบนี้สักหลาดกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้บอกเลยว่าเดิมทั้งคันพี่ท่านใดที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อสอบถามหาผมโทรมาที่
1 100825713369 นะได้คันนี้ออปชั่นล้นบริการหลังการขายดีเยี่ยมต้องโทรหาผมเท่านั้นนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับประกบกัน3แผ่น1 2 3ครับยืนยันได้ว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยนะครับเหลี่ยมด้านข้างไม่มีบิดเบี้ยวนะครับป้ายคำเตือนลมยางต่างๆอยู่ครบครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับตัวนี้มันจะมีในเรื่องของ คีบ robot นะฮะจะมีจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะจุดนี้เลยนะครับจะไม่โดนสีถ้าเกิดว่ามีโดนสีมาพี่การันตีได้เลยว่ารถมันโดนถึงโครงสร้างเพราะว่ามันจุดเนี้ยมันจะใช้ให้ robot นะฮะคีบตัวถังลงไปชุบกับสีนะครับทำให้ไม่โดนสีแน่นอนครับมันมี2ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมพารับชมโช้คขึ้นสุดลงสุดครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีนะโช้คขึ้นสุดลงสุดตะเข็บต่างๆครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะรวมถึงนะฮะฝั่งนี้นะฮะจะให้ดูในเรื่องของคีบ robot นี่มีทุกจุดนะมี2ฝั่งนะมี2ฝั่งนะครับใครที่มองหานะครับตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าดูตัวจุดนี้เนี่ยรู้เลยว่ารถโดนถึงโครงสร้างมาไหมนะฮะสำหรับตัวด้านข้างนะครับพี่ท่านใดที่อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักคันติดต่อหาผมครับปานเพชรยนต์นะฮะพาชมรถเหมือนรับชมด้วยรถบริษัทด้วยตนเองครับดูจบพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีนะครับคุณดูก่อนออปชั่นล้นๆแบบนี้นะฮะใครสนใจทักมาครับนะฮะ Honda CR-V 2.4 ตัว E ครับขับเคลื่อน2ล้อครับตัวนี้เลขไมล์ 71,000 กิโลราคาขาย 799,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อน 12,900 บาทดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.39% เท่านั้นสูงสุดอยู่ที่ 3.89 ซึ่งถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากถ้าอยากได้ต้องรีบจัดเลยนะครับโทรหาผมได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ